ในวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ map All Star ซึ่งผมนั้นก็มีภารกิจใหม่มาอีกแล้วนะฮะ นั่นก็คือในคลิปนี้เราก็จะทำกัสกัน เอาให้มันเป็นเจ็ดดาวกันไปเลยนะครับ และมาดูกันซิว่าการทำกัสของเรา มันนั้นจะยากเย็นสักแค่ไหน และก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมไปอุดหนุน DZee Shop ด้วยล่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเจ้ากัสกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ยังขาดนี่นะครับไอตัวแมลงสาบนี้อีกสามนะผมแล้วก็ไอหน้าแดงอีกห้านะครับไม่แน่ใจว่าไอแมลงสาบนี้ต้องใช้ในการอัพเจ็ดดาวด้วยหรือเปล่านะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มหาเจ้าแมลงสาบนี้กันเลยดีกว่านะครับและแผนการแรกของผม นั่นก็คือเรามาดูในตู้สุ่มกันก่อนนะครับว่ามันมีเจ้าแมลงสาบตัวนั้นหรือเปล่าและเมื่อมาดูปรากฏว่ามันไม่มีเลย พี่แกก็เลยเลี้ยวหัวกลับเราก็มุ่งหน้าไปยังด่าน story ซึ่งทีแรกผมก็คิดว่ามันอยู่ที่โลกสองนะครับแต่เมื่อมาดูในตู้ story ที่โลกสองปรากฏว่าด่านนี้มันก็ไม่มีแล้วเว้ยมึงพี่แกก็เลยรีบจ้ำอ้าวกลับไปยังโลกแรกและเมื่อมาถึงแล้วเราก็ไปดู story ทันทีและปรากฏว่าไอ้ด่านนั้นมันก็อยู่ในด่านที่ยี่สิบกันเลยเนี่ย นี่นะครับด่านนี้นะครับที่เราต้องการนะผมด่านที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ไอ้แมลงสาบตัวนี้ออกเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องการสามตัวโอเคว้าวมาแต่ไหนนี่ตั้งหลายคนโอเคครับเราไปเริ่มเลยดีกว่านะผมลุยวันแล้วพี่แกก็ได้เข้ามายังด่านนั้นนะครับซึ่งตอนนี้มันก็มีน้องๆตามเรามาด้วยและก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยกันและเมื่อเข้ามาปุ๊บพี่แกก็ได้เลือกแบบ extreme ไปเพราะว่าด่านที่โลกแรกนี่มันง่ายมากวันแล้วพวกมันก็ได้โผล่มาแล้วครับพวกเราก็เลยจัดการวางเข้าไปเลยเพื่อนของเราก็ได้วางอีเจนี้เข้าไปสองตัวนะบอกเลยว่ากินเรียบนะครับแล้วเราก็วางอีเจไอเข้าไปเพิ่ม buff ก็แล้วกันนะผมซึ่งตอนนี้เพื่อนของเราก็ได้วางเจ้านาตาชาลงไปนะครับและการโจมตีของมันก็รัวมากและผมนั้นก็ได้อัพตังอัพตังอย่างเดียวและก็ขอรอจัดการมันเข้าไปอีกและจากนั้นผมก็ได้ลองวางเจ้ากัสดูซึ่งตอนนี้มันก็เป็นห้าดาวกันอยู่เลยนะฮะและบอกเลยล่ะครับว่าห้าดาวแม่งกากซะเหลือเกินเลยนี้นี่นะพี่กัสของเราก็ลองวางไปดูนะครับเออโอเควางไปเอ๊บนี่ครับ damage โอ้อัพแพงใช้ได้นะครับเนี่ย ว้าวแต่วงกว้างอยู่นะ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับโจมตีหกวินะครับผมโอเคเราตั้งโจมตีไว้แบบนี้ก่อนเลยนะครับอ่านี่ครับทันจิโร่รอบวงแล้วนะครับแบบนี้ก็สบายหรือแน่นอนครับผมทันจิโร่ของเราจากนั้นพี่แกก็ได้ตามพวกมันต่อไปเรื่อยๆนะครับและเพียงแค่ไม่นานเราก็มาถึง wave สิบห้าแล้วละเว้ยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าในด่านโลกแรกนี่มันง่ายจริงๆลงคนเดียวก็ยังไหวเลยครับเนี่ยและเมื่อถบตัวไปอีกสักพักไอ้บอสของมันก็โผล่มาและเพียงแค่แป๊บเดียวมันก็ตายโหงก็คงไปเลยได้มานี่ได้หัวแดงนี่มาแล้วนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้หน้าจืดนี่อีกเราต้องการสามตัวนะครับอันดับแรกแล้วเราค่อยไปลง raid กันซึ่งมาผ่านด่านแรกมาแล้วเราก็จัดการ replay ต่อไปทันทีเพราะว่าผมนั้นต้องการอีกหลายตัวกว่าที่เราจะสามารถอีโวเจ้าหน้าแดงตัวนั้นได้และตอนนี้ผมก็น่าจะขาดอยู่อีกสองตัวท้วนนะฮะจากนั้นพี่แกก็ลงในด่านนี้ต่อไปและในด่านนี้ผมก็ได้วางเจ้าคูลเลอร์ซึ่งตัวนี้นี่แหละแม่งโคตร over มากและเมื่อเจ้าบอสมาโผล่มาพี่คูลเลอร์ของเราก็ได้ชนหำมันจนมันนี่แตกตายไปอย่างรวดเร็วเลยพี่คูลเลอร์ของเราก็วิ่งถึงแล้วนะครับนี่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ <laughs> กว่าจะวิ่งถึงแม่เจ้าโว้ยเพื่อนก็จัดการกันหมดแล้วโอ้ จากนั้นเราก็ไม่รอช้านะครับพวกผมทั้งสามคนก็จัดการ replay ในด่านต่อไปซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้วางเจ้าคาตานะดูเพราะว่าผ่านมาแล้วผมก็กลัวมันจะเสียใจนะครับที่ไม่ได้วางเลยเนี่ยในรอบนี้เราก็ขอวางเจ้าคาตานะไปก่อนก็แล้วกันนะครับอ้าวเปลี่ยนตัววางกันบ้างนะครับเดี๋ยวเบื่อๆกัน <laughs> คาตานะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะผมที่ดีใช้ได้นะครับซึ่งเจ้าคาตานะกับเจ้ากัสมันนั้นก็มีหนึ่งอย่างที่เหมือนกันคือมันสามารถตีติดเลือดได้แบบโคตรโหดตีติดเลือดทีนี่บอกเลยล่ะครับว่าตายโหงแน่นอนและน้องๆในดิสก็ได้บอกนะครับว่าเจ้ากัสตอนนี้มันนั้นก็เคยโดน nerf ลงไปแล้วแต่ผมคิดว่าถึงแม้มันจะโดน nerf damage ของมันก็ over มากเหมือนเดิมเลยนะฮะพี่แกนั่นก็ได้ตบๆต่อไปและเราก็ได้ผ่านมาอีกหนึ่งรอบแล้วละมึงไง ในรอบนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะไอตัวหัวแดงเด้ออีกรอบอีกรอบพร้อมกับทีมงานก็ได้ replay แบบต่อเนื่องเลยนะฮะแต่เพียงแค่ไม่นานรอบนี้ก็ได้ผ่านไปจากนั้นเราก็ลงต่ออีกหนึ่งรอบซึ่งในรอบนี้มันก็ง่ายได้เหมือนเดิมนั่นแหละและผมก็ได้ใช้ทันจิโร่กับเจ้ากัสเป็นตัวโจมตีหลักเหมือนเดิมเลยนะครับและผมก็ได้ผ่านมาอีกหนึ่งรอบเช่นกันโอเคครับผมเสร็จรอบนี้เราก็ขอ return กันก่อนนะครับไม่รู้ว่าได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับไปดูก่อนว่าเราครบแล้วหรือยังนะครับตัวเนี่ยโอเคครับไม่ได้หัวแดงนั่นมา return ทันที จากนั้นเมื่อลงในรอบนั้นเสร็จกันแล้วพี่แกก็ได้กด return เพื่อที่เราจะมาดูว่าตัวของเรานั้นสามารถอีโวได้ครบแล้วหรือยัง จากนั้นผมก็จัดการอัปเกรดตัวที่เราได้มาเมื่อตะกี้ อัพตัวนู่นทีอัพตัวนี้ที และเมื่ออัพไปอัพมา ในที่สุดเจ้าแมลงสาบทั้งสามตัวเราก็ครบแล้วแหละครับพี่นาง โอเคครับผมตอนนี้ไอ้แมลงสาบนะครับเราก็มีครบสามแล้วนะผมต่อไปเราไปลง raid ไอ้หน้าแดงนี่กันเลยดีกว่านะมันอยู่ใน raid หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมโอเคกลับไปโลกสองก่อนดีกว่าใช่ไหมโอเคโลกสองเว้ยแล้วเมื่อภารกิจแรกของเราเสร็จสิ้นไปมันก็ต้องต่อด้วยภารกิจที่สองทันทีเลยนะครับวันแล้วพี่แกก็ได้ warp กลับไปโลกที่สองเพื่อที่เรานั้นจะมาลงใน raid กันแต่ก่อนที่จะไปลง raid พี่แกก็ได้มาดูในตู้กันอีกนะครับว่ามีตัวอะไรเข้าตู้แล้วหรือยังแต่มันก็ไม่มีตัวที่เราต้องการเลยคือเราต้องการเจ้ากัสสี่ดาวนะครับนะจากนั้นพี่แกก็เข้ามายัง raid และเรากับเพื่อนก็ได้ warp ไปยัง raid ที่เราต้องการกันเลยซึ่งมันก็คือ raid เบอร์สเกอร์ส้นตีนอะไรสักอย่างนี่แหละฮะมันชื่ออะไรแล้ววะกูจำไม่ได้เอ่อเราเข้ามาในอะไรเงี้ยเอ้า <laughs> เมื่อกี้มันโหลดอยู่นี่หว่าแม่งโหลดทีเดียวเต็มจอเลยนะครับเราเข้ามาใน raid อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยให้เพื่อนเลือกให้นะครับแล้วมาต้องวางตรงไหนวะเนี่ยโอเคลุยเลยน่าจะต้องวางด้านหลังนี่นะมั้งนะซึ่งในด่านนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกและเราก็ยังไม่รู้วิธีเล่นเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ขอวางคูลเลอร์อย่างเดียวก็แล้วกันจากนั้นพี่แกก็เริ่มอัพตังกันเลยส่วนเพื่อนของเราก็ไปยังด่านหน้านะครับเพราะพวกแกน่าจะไปป้องกันตัวแรกเริ่มอะไรงี้จากนั้นมันก็มีตัวหลุดมาด้วยละเว้ยเจ้า DZee ก็เลยมาวางทันจิโร่ลงไปเพื่อโจมตีให้พวกมันไฟติดตูดอะไรงี้ด้วยจากนั้นผมก็ได้อัพตังอย่างเดียวกันเลยนะครับซึ่งในด่านนี้มันก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบเก้า wave และมันก็น่าจะอัพตังได้มากแน่นอนและผมนั้นก็ได้พาตัวตังมาสองตัวนั่นก็คือเจ้าสปีดวอลก็และน้องไอพี่แกก็ได้สลับอัพกันเลยนะครับเพื่อที่เราจะมีตังเยอะๆจากนั้นผมก็อัพไปอัพมานะครับจนมาถึง wave ที่เก้าที่สิบพี่แกก็จัดการวางคูลเลอร์และผมก็ได้เรียกตัวกันฐานมาเลยซึ่งเจ้าคูลเลอร์นี่เป็นตัวกันฐานที่โคตรดีที่สุดเท่าที่ผมเจอมาแล้วนะฮะอนาคตอาจจะมีตัวอื่นก็เป็นได้อะเนาะ และณตอนนี้ศัตรูพวกบอลมันก็มาแบบเยอะแยะมากเลย ตอนนี้พวกมันนะแม่งมาเต็มจนกด skip wave ไม่ได้แล้วนี่อ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับให้มันติดไฟเล่นๆไปค้างไว้แล้วเออติดไฟเล่นๆไปก่อนนะครับแต่ละตัวแม่งเลือดโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ยผมนั้นก็พยายามต้านพวกมันเอาไว้อย่างต่อเนื่องนะครับจนผมสามารถอัพเจ้าคูลเลอร์ได้จน max จากนั้นผมก็ได้มาวางทันจิโร่ไว้ที่ด้านหน้าเพื่อว่าจะโจมตีพวกมันได้กันอีกคือเราไม่อยาก damage ได้ที่ low นะ <laughs> และแล้วเมื่อถึงด่านที่สิบเก้าไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาแล้วละเว้ยและบอกเลยล่ะครับว่าเลือดของมันแม่งโคตรเยอะมีถึง เก้า บี กันเลยล่ะครับพี่น้องครับมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยและและไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาแล้วนะชื่ออะไรวะเนี่ยไอหัวม่วงนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็สุ่มมาได้แล้วด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยนะครับคลิปต่อไปก็ทำให้ตัวนี้กันดีกว่านะครับนี่มันน่าจะทำในด่านนี้ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยถ้ามีแบบนี้นะไม่แน่ใจ เก้าจุดเจ็ด บี โอ้ my god และในตอนนั้นคนเล่นเป็นมันก็มีอยู่ด้วยนะฮะซึ่งพี่แกก็อัพไอเซนจนร่างของไอเซนนั่น max และคนคนนั้นก็จัดการก๊อปปี้บอสมาเลยซึ่งการก๊อปปี้บอสมันก็เป็นอีกหนึ่ง skill ของเจ้าไอเซนที่แบบโคตรโหดเลยนะฮะและเพียงแค่ไม่นานเจ้าตัวก๊อปปี้ก็ได้มาชนกับบอสจนบอสนั้นแตกตายคาที่ไปเลยเพื่อนเราก็สามารถก๊อปปี้ได้แล้วนะครับนี่สามารถก๊อปปี้บอสมันได้นะครับแต่แตกไหมนะไม่เหลือแน่นอนนะครับ สองตัว เออ สบายบรือนะครับไอเซนโอ้โห และที่เห็นว่ากระตุกกระตุกก็ไม่ใช่ไรหรอกเพราะว่าด่านนี้มอนก็เยอะแถม map ก็ใหญ่อีกทำให้คอมอย่างผมนี่กระตุกกันเลยละไอแฮป ซี พี ยู ต้องเข้าด่วนแล้วล่ะครับตอนนี้เนี่ย <laughs> จากนั้นพี่แกก็ได้กด return มานะครับเพื่อที่เราจะมาตั้งหลักกันใหม่และผมก็ได้มาจัดทีมใหม่กันด้วยเพราะว่าตัวที่เราพาไปนั้นมันกากซะเหลือเกินและในรอบนี้ผมก็ได้พาเจ้าไอเซนทันจิโร่และพี่คูลเลอร์ไปเพียงแค่สามตัวส่วนอีกสามตัวก็อัพตังอย่างเดียวเลยฮะมึงจากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยพี่แกก็ได้รวบรวมทีมงานและผมกับเพื่อนก็ได้ warp ไปยังด่านนั้นกันอีกรอบกันเลยซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าผมจะต้องอัพไอเซนให้ max และเราก็จะก๊อปปี้บอสให้จงได้จากนั้นผมก็ได้วางวางต่อไปนะครับและผมนั้นก็วางให้เพื่อนเป็นตัวกันฐานให้สักหน่อยแต่แล้วเมื่อผมอัพไปอัพมาเพื่อนของเรามันน่าจะลืมดูนะครับจนพวกมันได้วิ่งถึงฐานของเราและก็แตกตายคาที่ไปอย่างรวดเร็วเลยโอ้โหเพียงแค่ wave สิบเท่านั้นก็แตกแล้วหรอเนี่ยจากนั้นเราก็ไม่รอช้าละครับพี่แกก็จัดการรวบรวมทีมงานกันไหมและเราก็ไปลงด่านนั้นกันอีกรอบทันทีซึ่งในรอบนี้เราก็มากันถึงสี่คนและผมก็ขอวางตัวเป็นตัวกันฐานก่อนแล้วกันนะเนาะเดี๋ยวฐานของเรามันจะแตกอีกนะครับท่านผู้ชมและในรอบนี้ผมก็ได้วางตัวตังถึงสามตัวทั้งบลูมาสปีดวอลก็และน้องไอและจากนั้นผมก็อัพตังอย่างเดียวเลยล่ะครับแล้วเมื่อมาถึง wave ที่สิบกว่าๆผมนั้นก็เริ่มอัพเจ้าคูลเลอร์เพื่อเป็นตัวกันฐานและช่วยเพื่อนของเรากันแต่เราก็ลืมดูนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของเราแม่งมีคูลเลอร์กันหมดทุกคนเลยเว้ย <laughs> ทำให้กันฐานนี่แบบสบายบรือมากเลยล่ะครับจากนั้นพี่แกก็จัดการอัพตังกันไปและเพียงแค่ไม่ช้าไม่นานผมนั้นก็อัพไอเซนจน max และเราก็มาถึงด่านสิบเก้าแล้วพอดีซึ่งผมก็รอบอสของมันให้มาใกล้ๆฐานของเรานะฮะแต่เหลือจะเชื่อล่ะครับว่าพี่คูลเลอร์ของเรานั้นแม่งโหดมากเพราะว่าทุกคนนั้นมีคูลเลอร์และมันก็วิ่งชนแบบรัวมากๆเลยล่ะครับจากนั้นผมก็ได้รอบอสแบบนี้กันต่อไปและเมื่อเจ้าบอสตัวนั้นเข้าระยะของไอเซนพี่แกก็จัดการก๊อปปี้มาทันทีแล้วเว้ย โอเคครับตอนนี้เราก็ใช้ไอเซนในการก๊อปปี้บอสมาแล้วนะครับอยู่ไหนแล้วมันอยู่ในดงนี้อยู่ใช่ไหมเอ้าบอสตายแล้วเหรอบอสตัวแรกตายแล้วนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งแม่งไม่ต้องถึงไอเซนว่ะคูลเลอร์กันหนำมากนะครับแต่บอกเลยล่ะครับว่าพีคูลเลอร์นั้นมันโหดมากโหดจนบอสก๊อปปี้ของเราวิ่งมาไม่ถึงและเจ้าบอสตัวจริงมันก็แตกตายไปก่อนเลยล่ะฮะโอ้โหแม่งโคตรสุดเลยว่ะเฮ้ยจากนั้นพี่แกก็ออกมาตั้งหลักกันไหมและผมก็ได้มารอทีมงานกันเหมือนเดิมแต่เมื่อรอไปรอมามันก็ไม่มีใครอยากลงกันเลยผมกับเพื่อนอีกคนก็ได้เข้ามาใน raid นั้นกันสองคนและมาดูสิครับว่าเพียงแค่สองคนเราจะรอดกันหรือเปล่าวะเนาะและแรกเริ่มเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือจัดการตัววางตังลงไปจากนั้นผมก็อัพตังและรอย wave สูงๆและก็คอยอัพไอเซนเพื่อที่จะให้มัน max และเราก็สามารถก๊อปปี้บอสได้ไรงี้และเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสมันก็เข้าระยะและเราก็จัดการก๊อปปี้มาอีกเหมือนเดิมกันเลยเรารอให้บอสตัวนี้เข้าก่อนโอเคห้า สี่ สาม สองเดี๋ยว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 เพื่อนเรา reverse เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการก๊อปปี้มาเลยพี่น้องบอสมาแล้วนะครับน่าจะสอง สาม สี่ตัวไม่รู้กี่ตัวนะครับบอกเลยแค่ว่า easy นี่แตกแน่นอนปั๊บปั๊บเออแล้วก็ที่เหลือคูลเลอร์จัดการนะครับเอ้ใครมีคูลเลอร์นี่บอกเลยสบายบรือมากนะครับเรียบร้อย <laughs> จากนั้นเราก็รู้แล้วนะฮะว่าเพียงแค่สองคนเราก็สามารถต้านทานมาได้แล้วเว้ยพี่แกก็จัดการลงอีกหนึ่งรอบกันเลยละฮะและรอบนี้เราก็ใช้แผนเดิมเลยนั่นก็คือพวกเราจะตั้งรับและก็ใช้ไอเซนในการก๊อปปี้บอสและเมื่อมันเข้าระยะไอ้บอสมันก็ถูกก๊อปปี้และบอสของมันก็โดนเจ้าก๊อปปี้ชนจนตายโหงโก้โค้งไปเลยล่ะครับพี่นาง <laughs> ตัวหน้านี่สองตัวหลังนี่สี่เหรอวะ เออน่าจะผ่านได้นะครับอ่ะเฮือเรียบร้อย ได้เจ้าหน้าแดงมาอีกหนึ่งอันท้วนและผมก็จัดการออกมาด้านนอกเลยนะครับเพราะผมคิดว่าในตอนนี้กัสของเราก็น่าจะครบกันแล้วละเว้ยแต่เมื่อเราออกมาดูปรากฏว่าเรายังขาดเจ้าหน้าแดงอีกหนึ่งตัวกันเลยฮะไม่มันขาดอีกหนึ่งกูมาผิดซอยไอ้มะเขือว่าแล้วพี่แกก็ได้รวบรวมทีมงานกันใหม่และเราก็จัดการลงไปใน raid นั้นกันเหมือนเดิมจากนั้นผมก็รีบมา speed เลยนะฮะเพราะว่าเรานั้นรีบมากและเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มากันอีกครั้งและเจ้าตัวนั้นก็แตกตายไปเหมือนเดิมเลยเล่นทีหนึ่งยี่สิบนาทีกูเล่าได้สองวิแม่เจ้าจากนั้นเมื่อเราได้เจ้าหน้าแดงมาอีกหนึ่งตัวพี่แกก็ได้ออกมาด้านนอกและผมก็จัดการเอาเจ้ากัสเป็นหกดาวกันทันทีเลยและในตอนนี้พี่กัสของเราก็ตัวครบแล้วนะครับผมมีกัสหนึ่งนะครับไอ้แมลงสาบนี่สามแล้วก็ไอ้หน้าแดงนี่อีกห้านะครับกว่าจะลงเสร็จนี่นานโขใช้ได้นะครับผมโอเคเราก็อัปเกรดทันทีเลยนี่และพี่แกก็เป็นหกดาวแล้วนะครับเราล็อกไปก่อนเลยล็อกดิเออนะครับเราต้องไปหาตัวนี้มาเหรอหรือว่าทำไงวะเนี่ยขาดอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไอ้หน้าแดงนี่อีกหกโอ้โหเมื่อกี้ห้ารอบนี้หกบ้าบอซึ่งในตอนนี้มันก็ยังขาดเจ้าหมวกอีกหนึ่งตัวและเจ้าหน้าแดงอีกตั้งหกตัวเลยแถมตอนนี้ผมก็ยังไม่มีตัวที่มันจะอัพเจ้ากัดให้เป็นตัวนี้ด้วยนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องรอตู้กันก่อนสินะแต่แล้วในตอนนั้นเองผมนั้นก็ได้เข้าไปดูในตู้นะครับและปรากฏว่าในตอนนี้ไอ้กัสสีดำมันก็เข้ามาพอดีแล้วเว้ยซึ่งตัวนี้แหละฮะที่เราต้องการเป็นอย่างมากแม่เจ้ามาทันเวลาพอดีเลยว่าแล้วพี่แกก็จัดการสุ่มมันเข้าให้ทันทีโอเคกูสุ่มเลยกูสุ่มเลย
กูต้องได้นั่นไงได้มาแล้ว
เจ้า DZee ของเราก็ได้สุ่มอยู่ประมาณสิบ สิบรอบเลยนะครับเพราะว่าจากกว่าตัวนั้นเรานั้นก็ต้องการทั้งสิบตัวกันเลยล่ะนี่พี่แกก็จัดการสุ่มๆแล้วก็สุ่มจนในที่สุดเราก็ได้เจ้ากันมาครบแล้วละเว้ยนี่ไง ไอ้ครบไปแล้วได้มาสิบเอ็ดตัวไอ้ตัวนี้เหรอวะชื่ออะไรวะเนี่ยอออาร์อาเจน ชื่อเหี้ยเลยวะและทีแรกผมก็คิดว่าจะไปลงในด่าน story กันต่อแต่ในตอนนั้นเพื่อนของเราก็มีกันเยอะเอาเป็นว่าในตอนนี้พวกเราก็ไปลงในด่าน adventure กันก่อนก็แล้วกันพี่แกก็ได้เข้ามายังด่าน adventure และก็ลงใน raid นั้นกันไปเลยซึ่งในรอบนี้เราก็มากันถึงห้าคนกันเลยนะฮะแต่เพื่อนของเราก็ตึงๆกันทั้งนั้นแต่ผมนั้นก็ยังยึดหลักการเดิมนั่นคือเราจะฟาร์มทางด้านหลังและผมก็จะกันฐานด้วยเจ้าคูลเลอร์และก็จะคอยก๊อปปี้บอสด้วยไอเซนอะไรงี้นะฮะและเพียงแค่ไม่นานพวกผมก็ได้กดคูณสามเข้าไปจนมาถึงด่านสิบเก้าแล้วบอสของมันก็ได้โผล่มาแล้วเว้ย โอเคจัดการก็บอสมาทันที นี่จัดการไปเร็วเอ่อดูหน่อยดิว่าเลือดของเรามันเท่าไหร่นะครับไหนไหนมายังมายังนี่มาเร็วเลือดเท่าไหร่วะคุณเริ่มมาเป็นกองคุณเริ่มมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะคุณเริ่มห้าคนและแล้วด่านนี้เราก็ผ่านมาได้อย่างรวดเร็วเลยละมึงจากนั้นพี่แกก็ได้ออกมาเตรียมตัวกันใหม่นะฮะเพราะว่ามันมีเพื่อนของเรานั้นหลุดไปแล้วเว้ยจากนั้นเราก็รีบลงไปด่านนั้นกันอีกทีและในรอบนี้มันก็สบายบรือมากจนทำให้ในระหว่างนั้นพี่แกก็จัดการฆ่าเวลาโดยการมาขึ้นปราสาทเล่นๆกันเลยแหละฮะเหมือนมึงว่างมากอะเนาะ
ใช่แฮปใช่แฮปอ่า กูฝีมือบอกเลยใช่แฮปอ่า ใช่แฮป
ใช่แฮปเด้อ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้กูกูกูตกแล้วอ่ะเด้อเฮ้ยอึบอ่าอึบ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 อ่าอ่าอ่าตกว่างไปกูไม่ขึ้นมันเนี่ยพี่แกก็จัดการตบๆแล้วก็ตบจนในบอสของมันนะโผล่มาอีกทีและเราก็สามารถผ่านด่านนั้นมาได้อย่างง่ายดายเลยและตอนนี้มันก็เหลืออีกประมาณสี่ตัวนะฮะเราก็จะมีเจ้าหน้าแดงครบหกตัวกันแล้วแต่รอบต่อไปผมก็ขอไปรับเพื่อนและเราก็ไปยืนแอคท่าอยู่ที่หน้าด่าน adventure กันด้วยอ้าวตัวเดมันเท่ขนาดนี้วะเนี่ยจากนั้นพี่แกก็ไม่รอช้าละครับผมนั้นก็ได้จัดการลงใน raid นั้นกันอีกทีเลยแต่ในรอบนี้เหลือจะเชื่อแล้วก็เพื่อนของเรามัน damage แรงมากจนบอสของด่านนี้มาทันได้ถึงครึ่งทางไอ้บอสตัวนั้นก็ตายห่าไปแล้วล่ะครับพี่นางแสดงว่าไอเซนของเราก็ไม่จำเป็นแล้วละมึงพี่แกก็จัดการ return แล้วออกมาด้านนอกและผมก็ได้เอาเจ้าคิริโตะไปโดยหารู้ไหมว่ามันอัพแพงกว่าเจ้าไอเซนเยอะแล้วกูจะเอาไปทำเพื่อซึ่งตอนนั้นผมก็ยังคิดไม่ได้นะครับพี่แกก็จัดการลงในด่านนั้นกันอีกทีและผมก็คิดว่าจะเอาตัวหลักเป็นคิริโตะแต่เมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเราก็ไม่ทันดูแล้วครับจนเรานั้นแตกไปอีกทีกันเลยโอ้โหแตกบ่อยชิบหายพี่แกก็จัดการ replay และลงในด่านนี้กันอีกทีและผมก็ฟาร์มตังต่อไปอย่างต่อเนื่องและเมื่อมีตังมากแล้วผมก็ได้ลองวางคิริโตะลงไปและบอกเลยล่ะครับว่าพี่คิริโตะของเรามันนั้นก็ต้องใช้ตังค์เยอะกว่านี้ขนาดตัวฟาร์มตังสามตัวยังเอาไม่อยู่เลยล่ะครับมึงก็เพียงแค่สิบเก้า wave มาเนาะท่านผู้ชม
ตบมัน
ตบมันคิริโตะตบมันคิริโตะจมดิน
คิริโตะคีมู คิริโตะคีมูก็มา
และด่านนี้ผมก็สามารถผ่านมาได้อีกหนึ่งรอบจากนั้นเราก็ replay ต่อทันทีแหละครับและมันก็เหลืออีกเพียงแค่สองรอบเท่านั้นเราก็จะได้เจ้าหน้าแดงมาครบแล้วละเว้ยและในรอบนี้ก็ผ่านมาได้แบบรวดเร็วและในรอบต่อไปก็สามารถผ่านมาได้อย่างง่ายดายแต่หนึ่งรอบเราก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีกันเลยพูดเหมือนง่ายนะครับแต่ทำนี่โคตรยากเลยละมึงจากนั้นเมื่อเห็นว่าตัวครบแล้วพี่แกก็ออกมาด้านนอกและเราก็มาดูแล้วครับว่าเรายังขาดอะไรอยู่อีกบ้าง
ในตอนนี้นะครับเราก็สะสมไอ้หน้าแดงนี่ครบหกตัวแล้วนะครับมันก็ยังขาดไอ้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปลงในด่าน story ที่โลกหนึ่งกันต่อดีกว่านะผมเพราะว่าเรายังขาดไอ้แมลงสาบนั่นอีก สามสี่ ตัวนะผม
จากนั้นพี่แกก็ได้ warp กลับมายังโลกแรกนะครับและในรอบนี้ผมก็จะไปลงในด่าน story ที่เราเพิ่งลงไปในต้นคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละซึ่งเราก็ต้องการพวกมันเยอะกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะฮะรอบนี้เนี่ย
นี่ครับผมเราก็มาที่ด่านเดิมเลยนะผมนั่นก็คือยี่สิบนะครับนี่ไอ้จิ้งเหลนตัวนี้นะครับไม่รู้แมงแปะจิ้งเหลนอะไรไม่รู้นะครับพูดมั่วหมดแล้วนะครับลุยเลย
ว่าแล้วพี่แกก็ได้ลงในด่าน story นี้เพียงแค่คนเดียวซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเอาอยู่นะฮะเรียกเพียงแค่ไม่นานประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนี่แหละฮะผมก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อย่างรวดเร็วเลยจากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วครับพี่แกก็จัดการ replay ต่อไปอีกครั้งและเราก็ได้ผ่านมาอีกง่ายได้เหมือนเดิมมันจะง่ายเกินไปไหมวะเนี่ยและผมก็ได้ลงแบบนี้ยาวๆกันเลยนะครับวางตัวนู้นทีวางตัวนี้ทีแต่ส่วนมากผมก็ได้วางอีเจ๊ผมม่วงเพราะว่าในด่านนี้มันตัวเดียวก็กินเรียบแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราผ่านมาแล้วสองรอบนะครับแต่ได้มาไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยโอเคเรา replay ต่อทันทีนะครับอีกสองสามรอบอีกนะครับผม
และเมื่อผมฟาร์มแบบนี้กันมากพอแล้วพี่แกก็ได้ลองออกมาดูแล้วเว้ยว่าตัวของเรานั้นครบแล้วหรือยัง
โอเคครับผมหลังจากที่ผมลงมาประมาณ สี่ห้ารอบนะครับไม่รู้ว่าจะได้มาครบแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนอ่าอ่ามันต้องดูจากตัวนี้นะครับนี่โอเคครับผม โอ้โห ขาดตัวเดียวท้วนนะฮะ
ซึ่งในตอนนี้มันก็ขาดแค่ไอ้มดแดงเพียงแค่ตัวเดียวแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะพออัพได้อยู่อะเนาะพี่แกก็จัดการอัพตัวนู่นอัพตัวนี้และอัพเกรดต่อไปเรื่อยๆและผมก็หวังว่ามันจะครบแล้วสักทีนะครับและเมื่ออัพไปอัพมาในที่สุดมันก็ครบแล้วจริงๆทำให้ผมได้ไอ้กัดเจ็ดดาวมาแล้วละมั้ง
น่าจะครบแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยนี่เราอีโวจนครบเลยว่ะเฮ้ยเกครับเราจะการอัปเกรดไปเลยนี่ได้มาแล้วนะครับตัวส้นตีนเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอดูกัสก่อนนะว่าสามารถอีโวได้แล้วหรือยัง เรียบร้อยครับผมวันนี้อัปเกรดทันทีไม่ บอกเลยว่าสุดยอดก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ภูมิใจมากเลยนะครับสุ่มอยู่ตั้งนานนะครับกว่าจะได้แม่เจ้าอู้ได้สักทีนะครับทำอยู่วันเต็มๆ
ซึ่งไอ้กัดตัวนี้ได้ข่าวว่ามันโคตรโหดจริงๆเลยนะครับจากนั้นพี่แกก็จัดการใส่ชุดมาเลยบอกเลยเลยครับว่าโคตรเท่จากนั้นผมก็ได้รวบรวมทีมงานนะครับโดยพวกพี่แกนั้นก็มีกัดกันทุกคนเลย
โอ้โห เราอยู่ในทีมงานกัสนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลง Infinity กัน
และก่อนที่ผมจะไปลงในด่าน Infinity พี่แกก็จัดการอัพเลเวลมากับเจ้ากัดกันหน่อยซึ่งมีตัวไหนกูก็อัพให้หมดเลยละนี้จนพี่แกได้เลเวลร้อยสามสิบกันเลยล่ะครับจากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยพี่แกก็จัดการลงในด่าน Infinity นั้นและเราก็เริ่มอัพตังกันไปเลยซึ่งใน wave แรกมันก็มีน้องคนหนึ่งที่เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดเข้ามาซึ่งเราก็ให้น้องแกเป็นตัวต้นเกมกันก่อนนะฮะและบอกเลยล่ะครับว่าน้องแกนะโคตรโหด <laughs> และเมื่อมาถึง wave ที่สิบหกพี่แกก็จัดการวางเจ้ากัดลงไปเลย
แกระวังกัดไปแล้วนะเว้ยมีกัดอยู่ด้วยกันสามคนนะครับส่วนนี้ก็คือตัวแบกของเรานะครับ <laughs> จบที่ เจ็ดพัน อีกคนหนึ่งก็อีกตัวหนึ่งก็ เจ็ดหมื่นสองพัน ไม่เจ้า
และในรอบนี้ผมก็พาตัวฟาร์มตังมาสามตัวเหมือนเดิมซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันโอเวอร์เกินไปมากเพราะว่าที่จริงสองตัวมันนั้นก็น่าจะพอแบบเยอะแยะกันเลยแหละฮะจากนั้นพวกเราก็ได้ฟาร์มฟาร์มกันต่อไปแบบต่อเนื่องและเมื่อมาถึง wave ที่สี่สิบผมนั้นก็มีตังถึงสิบห้าล้านและพี่เกก็จัดการอัพเจ้ากัดไปเลยโอเคครับตอนนี้
wave ที่สี่สิบแล้วนะครับผมก็สะสมตังค์ได้ประมาณ สิบห้าจุดเก้า ล้านนะผมอัพไปเลยนะครับทีละหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นห้านะครับขึ้นมาแสนแล้วขึ้นมาสามแสนขึ้นมาสี่แสนนะมันกี่ขั้นวะเนี่ยโอ้เพิ่งถึงครึ่งนะครับไอ้นี่หนึ่งล้านลงมาสี่แสนเจ็ดโอ้ทำไมขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนี่ยเพิ่มสองล้านนะครับขั้นสุดท้ายห้าล้านโอ้โห max ไปเป็นที่เรียบร้อย Full เอ โอ อี นะครับแต่แต่ว่าเสียดายคือไม่สามารถตีแอร์ได้นะครับรวม buff นี่สี่สิบหกล้านจบตีห้าวิ มันก็โหดเกิน
และในตอนนี้ตังของเรานั้นเหลือเฟือมากรูกี้ก็พาโบรอนมาอีกตัวด้วยดีกว่านะพี่แกก็ได้ฟาร์มตังและอัพตัวอื่นต่อไปซึ่งอีกตัวผมก็ได้วางทันจิโร่ลงไปนะครับและบอกเลยล่ะครับว่า Sunburn แบบโคตรโหดพวกเราก็ได้ต้านมอนกันไปแบบต่อเนื่องนะฮะซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าพลังของเจ้ากันแม่งโคตรโอเวอร์มากซึ่งมันก็มีการฟันแดงๆเข้าให้ด้วย
โอ้ว้าวกัดเริ่มโชว์ฟอร์มแล้วนะฮะดูดิพลังแดงๆเมื่อกี้นะครับอย่าเห็นแดงๆเมื่อกี้นั่นไงนั่นคือพลังของพี่เก๋นะฮะ
พวกเราก็ได้ต้านไปต้านมานะครับและเพียงแค่ไม่นานเราก็มาถึง wave ที่เก้าสิบเก้าและช่วงนี้แหละแม่งโคตรมันกันเลยอีเด็ก
ตอนนี้มาถึง wave ที่เก้าสิบเก้าแล้วนะครับเราจะถึงร้อยแน่นอนหรือเปล่าไม่ไม่รู้นะแล้วก็ตังเราเหลืออยู่ยี่สิบล้านนะครับ <laughs> ไม่ได้พาตัวอื่นมาเลยที่จริงตังเหลือๆแบบนี้นะครับอัพตัวอื่นได้สบายไม่จะถึงแล้วจะถึงแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันพะยะค่ะ ไม่ทันโอ้ยังทันอยู่ยังทันอยู่ ยังทันอยู่เว้ย ขึ้น หนึ่งพัน บีแล้วเหรอไอ้จลังกะปวดเกินเรียบร้อยแตก <laughs> ไหนดูดิว่าได้มาเท่าไหร่นะครับ ปุ๊บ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 แค่นี้นะ
ซึ่งเราก็มาแตกในด่านที่ร้อยสามร้อยสี่นะครับโอ้โหโคตรกากเลยละมั้งแล้วเป็นว่าในคลิปนี้ภารกิจการทำกัดของเราก็เสร็จสิ้นไปบอกเลยละครับว่าเราใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงเลยนะครับในการทำกัดเนี่ยเพราะว่าผมมัวแต่ไปฟาร์มในด่าน story อะไรอย่างงี้แหละฮะและผมก็ถามเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมีกัดกันหรือเปล่าถ้ามีก็ฝากคอมเมนต์มาอวดด้วยนะครับซึ่งในตอนนี้ตู้กัดมันน่าจะเอาออกแล้วละมั้งนะบอกเลยละครับว่าถ้าใครไม่มีคุณนี่โคตรพลาดเลยแหละครับเพราะว่ามันเป็นตัว damage ที่โหดมากแต่ข้าวาก็โหดด้วยเช่นกันนะครับนะแล้วเป็นว่าในคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บ